สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหอมน้องหมานะครับ ดูซิว่าเขาจะหน้าตาจะเป็นยังไง อาการจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเข้าหอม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 อย่างเดียว ไปดูกันเลยครับผม
เองที่นครสวรรค์ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยนางสาวจินดาราภรรยาของเสี่ยโกศลได้ไลฟ์เฟซบุ๊กนะครับ
หอมหน่อยเนี่ย หอมหน่อยสิ
หลังจากที่ได้รับแจ้งข่าวจากชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าเจอกระโหลกศีรษะของมนุษย์
หอม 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 หอมหอมหอมกัน หอม
ในจุดที่เธอเนี่ยเคยไปหาสามีคือเสี่ยโกศล
โอ้ย
เธอก็พูดถึง
ไม่เอาแม่
เรื่องของผู้ต้องหา 8 คนในคดีอุ้มฆ่าเสี่ยโกศลนะครับ
หอมหอมละมุดหอมละมุด หอมละมุดหอมละมุด
คือมันมีข่าวว่าผู้ต้องหา 8คนนี้เนี่ยล่าสุด
หอม หอมรวย ไว้โอ้ย
ที่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังติดตามจับตัวไม่ได้เนี่ยนะครับ
หอมชูใจ
ไปรวมตัวกันอยู่ที่อดีตที่บ้านของอดีตผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งในพื้นที่นะ นางสาวจินดาราบอกว่ารู้ข่าวมาว่ามีการติดต่อจะขอมอบตัว
โอ้ย
แล้วจะขอประกันตัวต่อ นะแต่สุดท้ายแล้วหายไป
นี่
ที่อดีตบ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่อยู่สักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
หอมหมาครับหอมหมา
แต่ก็ยังไม่มอบตัวและตำรวจก็ยังจับใครไม่ได้
นี่ เจ๊สวยผู้น่ารักจากเดินไม่ได้เดินได้แล้วนะคร
ชาวบ้านเนี่ยแจ้งเบาะแสตำรวจให้ไปัตรวจสอบอันนี้นางสาวจินดาราเขาบอกนะ
บ เดินได้แล้ว
บอกว่าพอชาวบ้านเขารู้ว่าบรรดาผู้ต้องหาในคดีเสียโกศลไปรวมตัวอยู่บ้านหลังเนี้ย
รวย รวยยังเดินไม่ได้เลย
แจ้งตำรวจให้ตรวจสอบแต่กลายเป็นว่า
แต่ก็ได้ 2 ก้าวจากเดินไม่ได้เลยได้2 ก้าวนี่นั่งเป็นจิงโจ้เลย
มันเหมือนกับไปส่งสัญญาณให้ผู้ต้องหาหนี
เดี๋ยวหอมรวยก่อนหอมรวยสิ
นี่ฮะ
หอมรวยดูสิ
ทำให้ชาวบ้านที่แจ้งเบาะแสกลายเป็นว่าต้องอยู่อย่างหวาดกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัย
หอมรวยเฮ้ยอุ้ย หอม
โดยเฉพาะตัวเธอเนี่ยก็เหมือนกันเธอก็ไม่กล้าอยู่ที่สุราษฎร์ธานีแล้ว
ง่า แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม
เธอต้องกลับมาอยู่ที่นครสวรรค์นะฮะ